สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับดวลดุคู่เดือดนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษสุดจริงๆนะครับ
ไม่ ไม่อยากเจอเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดรอให้พิธีกรพูดก่อนเนี่ย
เอาเหรอ
อ่า
วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาให้ทัศนะนะ
อืม
ผมจะมาเป็นพิธีกรเฉยๆ
ครับ
เหรอ
เพราะว่าสองคนนี้เขามีเรื่องส่วนตัวกันอยากมาเคลียร์
ครับผม
ทางฝั่งขวามือของผมคุณโจซิงฉือ
โอ้โห
ครับผมโอ้โหเป็นมวยเลยนะ
และทางฝั่งซ้ายมือคุณเนเน่นะ
แนะนำเป็นนักมวยเลย
อ่า
อันนี้ออกรายการครั้งแรก
เหรอ
อ่า
อายหน้าตัวเองไม่กล้าออกนะออกเพิ่งออกครั้งแรก
อืมอืมอืม อืม
วันนี้แล้วเป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วย
ครับผม
ฝรั่งเศสกับ อิตาลี
อืม
เยอรมัน
อ่า
แสดงว่าดูมา
ครับ
ซ้อมนิดนึงซ้อมนิดนึง
อ่ะ ว่ากันตรงๆเลยคุณ
ตรงตรง
โจซิงฉือก่อนแล้วกันคิดว่าคู่นี้ความพร้อมอะไรก่อนไหม
อ่า
ครับก็
เชิญ
มันเป็นเกมรอบรองชนะเลิศ
รู้แล้วบอกไปแล้วไง
เหรอ
ครับ
เกมรอบที่50
อื
โอ้โห
ม
ระหว่างเยอรมันกับฝรั่งเศส
แน่นมาก
ครับ
เอาเรื่องของเยอรมันก่อนดีกว่านะเยอรมันเนี่ยขาดตัวหลัก3คน
ไม่มีใครอยากรู้หรอก
อืม
แม็กซ์ฮุมเมล
ครับ
ครับ
แบน
อืม
ซามีเคดิล่าเจ็บ
อืม
ปะ
แบรนด์นี่โค้ชเมืองทองหรือเปล่า
ตะวันสีปลายเตะบอลเก่งมาก
ครับ
ครับ
ทุย <laughs> ไม่ใช่เคดิล่ากับโกเมส
โอ้โห
ครับผม
ลงไม่ได้
อ่า
นั่นแหละ3คน
ครับผม
ฝรั่งเศสอยู่ครบ
ครับ
ไม่พอใจอะไรมีปัญหาเลย
โอ้โห
ใจเย็น
ยัง
ยากเหรอ
ใจเย็น
อ๋อยากเหรอ
ตายแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้โหตายเลย
โอ้นักเลงไงเป็นไงวะ
เดี๋ยวให้ทางคุณเนเน่เขาความพร้อมของฝรั่งเศสเป็นไง
อ๋อเหรอ
ฝรั่งเศสก็อยู่กันครบครับลงครบ11คนแน่นอน
ฝรั่งเศส
อืม
ครับผม
ครับ
นั่นแหละ
จบ
คืออ่านบ้างไหม
มี ต้องเช็คความฟิตของ
ทำกันบ้านหน่อยเน
ทำกันบ้านบ้าง
ชิ
เน่
หรือเปล่า
รูบาดเจ็บแต่ว่าเนี่ยนันนี้ก็ได้ข่าวดี
เจ็บยังไงลงได้
เจ็บเข่าไงก็เช็คความฟิต
อ๋อ
เขาทำไงเขาใช้ความฟิตทำยังไง
แต่ว่า ก็วิ่งไปกลับวิ่งไปกลับตามหลักมันจะมี16เลเวล คือวิ่งไปกลับวิ่งไปกลับนี่ตอนที่ผมไปฝึกกับอินเตอร์มิลานตอนนั้นเนี่ย
เอาให้รอดนะ
เลิกเลย
มันเป็นเรื่องจริงเรื่องจริง
เหรอ
กลับมาที่ฝรั่งเศสกัน
ครับความ
อืม
ฝรั่งเศส
พร้อมว่ากันมา
จิรูเนี่ยต้องลุ้นว่าจะหายเจ็บหรือเปล่า
ครับ
ส่วนกองเต้กับรามี่เนี่ย
อืม
ฟิตแล้วฟิตแล้วกลับมา
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
กองเต้ชื่อหน้าชื่ออะไร
นั่นแหละ
ไม่เอาหน้าใจเย็นนะหลังไมค์ดิ
นี่นะกองเต้นะเขาบอกว่าคนฝรั่งเศสโหวตว่า
เออ
ให้กลับมาลงสนาม
อืม
นัดเจอกับเยอรมันเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องการกองกลางที่เล่นเพื่อทีม
อืม
เหมือนเป็นสันหลังของทีม
โอ้โหย
วิ่งไล่ตัดเกมเพื่อทีม
เป็นไงคุณโจยิงถือว่าไงเห็นด้วยไหม
ปล่อยมันปล่อยมัน
รูปแบบเกมเลยไหมไปที่รูปแบบเกมไหม
เชิญรูปแบบฝรั่งเศสจะเล่นยังไง
ฝรั่งเศสเนี่ยจะลง11คน
ครับ
ครับผม
ฝนพัดเปล่าอยู่สองคนเลยไงฮะ
แต่ว่า
ระบบอะไรด้วยดิ
แต่ว่าจะมีกองเชียร์เนี่ยเป็นตัวสนับสนุน
อื
อ๋อ
เป็นผู้เล่นคนที่12เพิ่ม
ม
GU 12
มา ครับผม
อันนั้นบุรีรัมย์แล้ว
อืม
นี่แหละ
อ่า
เออนะ
กองหน้าสามคนมีใครบ้าง
มีอองตวนกริสมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ชิลูวลุน
แล้วอีกใครอีกคนอ่ะเร็ว
ไอเชียเชีย
เอ้ยไม่มีโอ้ดูมั่วมากเลย
ชิยักยีดาสิ
เออ
ไอ้นี่
พายพายไงใช่ไหมว่า
เออ
พายเอ็ดพายเอ็ด
พายอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ออกเสียงนี้
อ่าก็อาจจะดัง
Is it Hyatt
ดัด จริตออกเสียงนี้
Hyatt
สรุปว่าฝรั่งเศสตามนี้นะ
ครับ ครับ
เยอรมันคุณ
ไม่รู้สิฮะ
จะเล่นแบบไหนระบบไหน
ก็คงระบบเก่งเขาแหละ
ระบบ
อืม
ก็คือ 4-1-3อ่ะ4-2-3-1
อะไรอ่ะ มั่วแล้วเรา
คุณเนี่ยเดี๋ยวนี้ฟุตบอลเขาระบบเนี่ยมันสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนกันได้ตลอด
คือกลางค่ำกลางคืน กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยชอบไป
ระหว่างเกม
เที่ยวเล่น
ผมให้คุณลดละเลิกเรื่องสะพานควายไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณก็ยังจะไปแถวพระรามเก้าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเข้าตัวเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเอาเยอรมันต่อ
เออ
อย่าให้เจอนะ
อ่า ตัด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 
อ่ะร้านไหนดีร้านไหนดี
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ละ
เห็นช่วงก่อนไปวังหินนี่แล้วอะ
กินข้าวต้ม
อ๋อ
ต้ม
อ๋อ
ข้าวต้มกับหัวปลา
อร่อย
ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ
อร่อย อืม
นะ
แต่เยอรมันนี่เขาไม่มีโกเมสไงมันเดายากหน่อยเขาจะใครลงอาจจะเป็น
อ๋อ
ไม่มีเฟร์นันโดโกเมส
มาริโอ
มาริโอ
อ๋อมาริโอ
โอ้ตาย
ก็คือไม่มีหน้าเป้าไง
ครับ
ครับ
อาจจะปรับเป็นเกอร์เซ่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะหรือเป็นมูลเลอร์แล้วกองกลางไงขาดเคดิล่า
อืม อืม
ขาดตัวรับไปก็น่าจะมีผล
เคดิล่าเนี่ย ไม่ได้ลงแน่เพราะเจ็บแล้วก็
อ่า
ถูกต้อง
ชวายนี่ที่คาดว่าจะได้ลงแทนเนี่ยก็ไม่ฟิตด้วย
ถูกต้อง
ทำให้อาจจะเป็นโอกาสของเอมเล่ชาน
อ่า
อ้าวนี่คนเยอรมันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นมิดฟิลด์มดงานอีกตัวของยอดทีมจากอังกฤษ
เดี๋ยวใครให้คุณพูดนะยังไม่ถึงคิวฮะ
เหรอ
เออเอาให้จบก่อนเยอรมัน
นี่ไม่ใช่นี่คนตุรกีนะเนี่ยเอ้ยแต่คนนี้เล่นดีมากเลยนะจูเลียนแด็กซ์เลอร์
อ่า
ดูไว้นะว่าที่ตั้งแต่อาร์เซนอล
ริมเส้นทางฝั่งซ้ายเนี่ยต้องยกให้เขา
อืม อืม
ใคร
แต่ว่ากองหน้าตัวเป้าผมยังคิดว่าน่าจะเป็นโทมัสมุลเลอร์ แล้วก็มีตัวต่ำเป็นกอสเซ่เข้ามา
โอ้สุดยอด
ไม่ได้มีสาระอะไร
ผู้จัดการทีมชื่ออะไร
เยาคิมเลิฟจอมหลวง
โอ้โห
เขาไม่เรียก
ว่าแล้วจัดท่าโยกิมเลิฟสักหนึ่งท่า
แม่อยากจะโชว์จริง
จก
เกรงใจ
เอาหน่อยไหม
จกหน้าจกหลัง
เดี๋ยวกองเซ็นเซอร์เขาจะไม่ให้ผ่านนะ
อ๋อ
เฮ้ยจกได้จกได้
ไม่เป็นไรดูกันเองไม่มีใครดูหรอก
ไม่ผมกลัวงัดออกมาแล้วตะลึงไง
เหรอ
ในความเล็ก
นะนี่ไงคุณเห็นไหมปากกา
เออ
เท่านี้เลยเหรอ
แหลมเปียบเลย
สองด้าม
<laughs> สองด้านเองเหรอ
อ่า ใช่สองด้ามมาเทียบกันอ่ะ
อ่าโอเคสรุปแล้ว แต่ว่าพูดกันถึงเรื่องสถิติหน่อย
นะ
อืม
สถิติเป็นไงคู่นี้
ผมไม่ได้อ่านเลยอ้าวเลย
สถิติคู่นี้เนี่ย ถ้าโดยรวมเนี่ย27 ครั้งเนี่ยฝรั่งเศสดีกว่านิดๆชนะ
เออ อืม
12 ครั้ง
อืม
เยอรมันเนี่ยชนะ 9 ครั้ง
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นรายการใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เยอรมันเก็บเรียบเลยนะ
อืม
ใช่
ล่าสุดเมื่อ 2 ปีแล้วจำได้ไหม
ครับ
จำไม่ได้
ที่คุณ
ผมจำได้แม่นเลย
อ่า
ที่เยอรมันเนี่ยชนะฝรั่งเศสนะ
เท่าไหร่
จุดโทษด้วยใช่ไหม
โอ้โห1-0 ไง
เออ
เหรอ
บอลโลกรอบ8ทีมสุดท้าย
อ๋
ใช่
ที่บราซิลไง
อใช่ใช่ใช่ที่เขาแบบว่าฝรั่งเศสตั้งใจจะล้างแค้นไง
ใช่
เออ
แล้วส่วนคราวนั้นเยอรมันเนี่ยไปถึงแชมป์โลกเลยนะ
ครับ
อืม
อ๋อ2014
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสถิติเนี่ยดูแล้วเหลื่อมๆกันอยู่นิดๆนะ
ใช่
อืม
แต่ว่าคราวนี้เล่นที่บ้านฝรั่งเศส
ครับ
อืม
แน่นอนว่าฝรั่งเศสเนี่ยแชมป์โลกครั้งแรกที่เขาได้มาปี 98 เนี่ย ยอดทีมอย่างบราซิลในยุคนั้นเขายังชนะมาได้เลย
อืม
จะไปภาษาอะไรกับเยอรมันที่ถือว่าเป็นช่วงขาลงของเขา
ฮะ ขาลง
มีการเปลี่ยน
ไปอยู่ที่ไหนมา
มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีม
แล้วที่บ้านมีทีวีไหมเนี่ย
เออ
ระดับความมั่นใจดูนะฟุตบอลของเยอรมันดิ
เออเออเออ
เขาไม่ได้รูปเกมไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเลยนะ
อืม
อืม
ดูรูปเกมก็รู้ของ
อืมเหรอ
ความคมเนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีทีเด็ดทีขาดเยอะกว่า
อืม
จบใน 90ไหม
เล่นมา
มันต้องจบใน90เพราะต่อเวลามันจะเป็น94ไง
เอาของจริงจริงอย่ามุกอะไรเฮ้ยอย่ามาเล่นแถวนี้
ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วผมเตรียมมาน้อย
<laughs> จบใน90นาทีไหม
จบ
ไม่มีต่อเวลา
มันต้องทดเวลาอยู่แล้วฟุตบอลอ่ะ
จะตบหัวมันออก <laughs>
คู่นี้เปรียบเสมือนคู่ชิงแชมป์ก็ว่าได้
เออ
ครับ
ใช่ใช่
เหมือนคู่ไกลๆใครชนะก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงนะ
อ่ะ
อืม
ไม่ว่า
ก็แน่นอนดิเขาเข้าไปชิงอ่ะ
อืม
ก็เรื่องจริงอยู่แล้ว
อืม อ่ะแล้วเฮียโจว่าไงจบใน 90นาทีไหม
อ่า
จบสิ จบ
เออ
กดให้ผมกูกดมันด้วย
เออ เออ มีปัญหาเลย
ใจเย็น
ฮะ
สันติวิธี เดี๋ยวค่อยโหวตรับร่างหรือไม่รับ
ใจเย็นๆเรา
อยากโดนเตะนะ
เอาไม่เอาสิ
ประเทศประชาธิปไตยมีอะไรอย่าใช้อารมณ์
เออ
หลายทีแล้วไอ้เนี่ยเออ
ใช้อาวุธนี่ที่
เออ ใช้มือด้วย
เออ
น่าจะเยอรมัน
เออ ครับ
ก็ผม
เยอรมันจบใน90นาทีด้วย
ชนะนะ
ชนะนะ
เยอรมันน่าจะชนะเพราะว่าเยอรมันเนี่ยชนะอิตาลีมาแล้วคือฝรั่งเศสเส้นทางอาจจะง่ายกว่า
เยอรมันน่าจะชนะ อืม
ชนะจุดโทษ
แต่ดูก็ยังเล่นดีอ่ะแต่ดูฟอร์มฝรั่งเศสเจอกับไอร์แลนด์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยังแหม่งแม่ง
อืม
กองหลังดูจะมีปัญหาไง
เออ มันยัง
ชนะไอซ์แลนด์มา 5-2นะ
ตังหงิดตังหงิด
อ่า
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์ชนะอังกฤษนะ
อังกฤษมันหมู โคตรกระจอกเลย
ไม่เอาไอ้แจ็ควิลเชียร์มาทำไม
คือถ้าจะดูจริงๆนะคู่เนี้ยกองหลังของฝรั่งเศสเป็นจุดอ่อนที่สุด
โอ้
กองหลังฝรั่งเศสเป็นจุดอ่อนที่สุด
ต้องถูกต้อง
ก็เซนี่นะอ่อน
นี่แสดงว่าเขาติดตามตลอดมีกองหลังอย่างโรลองกอสเซียนี่เนี่ย
ผมติดตามตลอด
นี่ซุปเปอร์กองหลังนะ
ผมตื่นมาดูไฮไลท์ตอนเช้าตลอดเลย
อืม
ไม่รู้จะอดหลับอดนอนทำไม
แล้วมีกองหลังฝรั่งเศสอยู่คนหนึ่งผมชอบมาก
ครับใครครับ
เออ
ซามูเอลอูมตินี่
โอ
อูมตีตี้
อ๋อ้
ยอดมากเลย
ไม่ใช่อูมตรงนี้
นะ
หน้าหล่อมากเลย
แล้ว
หน้าเหมือน
ดำเนี่ย
หน้าเหมือนคุณเนเลย
อืม คล้ายๆกันอ่ะ
นี่เหมือนจะมีเชื้อแอฟริกาแล้วเนี่ย
ผมเดี๋ยวต้องไปบราซิลไง
สรุปว่ามั่นใจว่าทางนี้ก็มั่นใจว่าเยอรมัน
เยอรมันเยอรมัน
ทางนี้ก็มั่นใจว่าฝรั่งเศส
อืม
ฝรั่งเศสอ่ะน่าจะดีนะแต่ว่าผมว่าก็อยากให้เยอรมันเข้ารอบ
อะไรของคุณเอาสักทางดิ
เพราะผมก็อยากให้เยอรมันได้แชมป์โลกแล้วก็มาได้แชมป์ยูโรไง
อย่ามาสองแง่สองง่ามเหมือนคุณโจเขา
เฮ้ย คันเท้าไม่รู้อะ รองเท้ามาปาใส่หน้าได้ไหม
โอ้มาแรงชิบหาย
ผมต้องเผื่อ
โอ้มาแรงมากเลย
ผมต้องเผื่อใจไว้ไง
เหรอ
เออ
เฮ้ยที่นี่ผิดถูกไม่ว่ากันเอาให้ฟันธงให้คุณผู้ฟังเขา
ฮะ แต่พูดผมพูดตรงนะชัดเจน
นะ
ผิดอืม
ผมว่าฝรั่งเศสเข้ารอบ
อืม
น่าจะชนะเยอรมัน
เออ
ในเวลา 90 นาทีด้วย
อืม
อืม
แล้วก็จะเป็นจังหวะที่ทีเด็ดทีขาด
อืม
พอฝรั่งแล้ว
พูดซ้ำไปซ้ำมาเขารู้แล้ว
ฝรั่งเศสนัดนี้นะจะขึ้นนำก่อนตั้งแต่ไม่เกินนาทีที่
จบยังเนี่ย
30
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยจะแพ็กเกมรับและรอสวนกลับโดยมีอองตวนกริสมัน
ฟังดีนะฮะ
เป็นกองหน้าตัวเป้า
ฟังดีนะฮะ
ที่คอยทะลุทะลวง
เป็นอย่างนั้นแน่นอน
แน่นอนไม่เกินนาทีที่ 30
อ่า
ถ้าเกินนาทีที่ 30 ก็จะเป็นนาทีที่ 31
ครับ
คุณเนเน่อนุญาตให้เอาขี้มาปาใส่หน้าได้เลย
ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้ เอาไว้
เอามีบ้างไหมเยอรมันมีบ้างไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะ
เราแค่
เฮ้ยบัฟหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอามันชนะอยู่แล้ว
ฟุตบอลของเยอรมันเนี่ยนัดนี้จะเป็นการแพ็กเกม ต่อบอลครองบอลเยอะ
ทำกีฬามหาลัยเยอะมาเนี่ย
แต่ว่า
พูดจาแบบน้ำทั้งนั้นเลยไม่มีเนื้อหาสาระ
ไม่ได้ แพ็กเกมของเกมนี้แต่ว่าไม่สามารถเข้าทำประตูได้ง่าย
อันนี้พูดถึงเยอรมัน
พูดถึงเยอรมัน
ดูถูกเยอรมันขนาดนั้นเลย
ดูถูกแนวรุกเยอรมันด้วย
แฟนอินซีเล็กที่ดูอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองนี่ ไม่แบบไม่เห็นใจก็เลยว่าเขาเชียร์มาตั้งนาน
มันคือเรื่องจริงที่คุณต้องยอมรับ
เหรอ
มันคือเรื่องจริง
คนถ่ายบอกเมื่อยมือแล้วจบสักที
อืม
ถ่ายก็ปล่อยเข้าไป ครับผม
แล้วเขาจะคำแมวทำไมคุณได้
นะ
คืออะไรก็ได้อ่ะ
อ่ะ
อย่าแท็กผมแล้วกัน
<laughs> โอ้โห
อายยังอายอยู่เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
นะ
แต่สำหรับผมนะ ผมว่าคุณผิดทั้งคู่ผมว่าเสมอกันในเวลาแล้วไปต่อเวลายิงจุดโทษ
จุดโทษอีกแล้วเหรอ
คู่นี้เนี่ยมี
เฮ้ย
อัตราระดับน้ำไหม
ไม่รู้ผมเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องอบายมุขพวก
ยังไม่ดูเลยอ่ะ
เหล้าเบียร์บุหรี่ผู้หญิงอะไรผมไม่เอาเลย
วันก่อนคุณยังไปกับผมอยู่เลย
ไม่มี ไม่เอา
เอ้ยวันก่อนเราไปกินสุกี้กันไม่ใช่เหรอ
ก็กินสุกี้โคคาไง
ไม่เพชรบุรีเนี่ย
กูโคคาด้วยเก่าเก่าโอ้โห
โคคาไงจะไม่ได้เหรอ
สุกี้ที่นี่น้องแนนน้องแนน
อ๋อ
แนนเพชรบุรีเรียบคลอง
ของตันนะ
ไม่ใช่
เออ
เด็กเสิร์ฟก็ชื่อน้องแนน
ฮะ
ที่เป็นเสิร์ฟน้ำชาใช่ไหม
อ๋อชื่อแนนซี่นะ
ไอตัวผมอะไม่เท่าไหร่แหละ แต่ของพวกคุณเนี่ย
นี่คือการแสดงล้วนๆ
เยอะเกิน ละจริงๆไง
คือฟังเขามางั้นแหละไม่รู้หรอก
กี่นาทีแล้วเนี่ย
อัตราต่อรองเนี่ยผม
นี่กำลังจะดูอยู่เนี่ย
คู่นี้นะ
เหมอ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 
ผมยังไงผมก็มั่นใจฝรั่งเศส
เหมอเหมอ เหมอ
ผมเนี่ยคิดว่าเสมอกันใช่ไหมแล้วก็ยิงจุดโทษแล้วผมคิดว่าเยอรมันชนะ
โอ้แน่นอนพอเข้าจุดโทษปุ๊บเยอรมันชนะแน่นอน
อืม
ระดับน้ำเหม่อๆอยู่ข้างไหนก็ได้เอางี้ออกให้ทุกหน้า
ครับ อืม
อืม
เออตามมาตรการ
สรุปว่าโยยิงฉือเยอรมัน
นะ ครับ
เนเน่ฝรั่งเศส
ครับผม
ผมสองข้างรักทุกคน
อืมสบายตัวไง
อ่า
โอ้โห
ใช้มุกนี้เวลาไปเที่ยวตลอดเลย
นะ
ไอ้น้องมานี่น้องมานี่
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่รู้จริงเลยชอบพูด
เนี่ย
เวลากลางคืนไปจัดวิทยุเปล่า
นะฮะ เนี่ย
ไปเที่ยว
แล้วเวลาต่อด้วยไง
โอ้ตาย
เออ
ช่วงเวลานั้นได้ด้วยไง
เออ
อืมก็
ผมไปกับที่สมชายแหละ
นี่กะ
ตอนนั้นน่ะเหมือนตอนนั้นที่คุณไปลื่นในนู้นน่ะ
ฮะ เฮ้ ย
นี่กะให้ฟันกันเองทำไมมาฟันพิธีกรได้
โอ้ย เดี๋ยว ขอถอดรองเท้าก่อนนะ
เออ
แค่นี้แหละเดี๋ยว
อย่าว่าแต่คุณเลย
เอ้ยพอแล้ว
ห้องเนี้ยสี่คนไปด้วยกันหมด
ได้ขายคนไหนไปก่อนเลย
เขาชื่ออะไรนะ
คนไหนที่ยังไม่ทันนั่งเลยไปก่อนแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ้โห
เหรอ
บอกชื่อเขาหน่อย
ชื่อน้องกบน้องกบ
เฮ้ยไม่ใช่คนถ่ายชื่ออะไร
อ๋อคนไหนชื่อคุณแทไง คุณแทยอน
แต่แฟนใหม่โดยเฉย
แฟนใหม่เลย
หน้าตาดีนะโรเจอร์
ไอ้อ๋อโรเจอร์ครับคุณโจนสือเนี่ยเขาชอบเล่นฟิตเนสไง
ครับ
แล้วก็มีแฟน
ดูด้วยโอ้โหดูกล้ามมันชอบ
เฮ้ย
มีแฟนใหม่ชื่อ
นี่อะไรอ่ะ
คือที่บ้านก็มีอยู่แล้วไงแต่ว่าไปเจอพบรักที่ฟิตเนส
ที่บ้านนั้นมีเมีย
อืม
ไปออกข้างนอกมีผัว
ครับผมนี่ไปแย่งผัวคนอื่นเข้ามาอีก
เฮ้ยไม่ใช่โทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย ไม่มีมารยาทมาก
ตายแล้ว
พ่อหัวหน้านะ
เออนะ
โทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้
ครับ
เอาละเออ
เออ
พอแล้วพอแค่นี้เดี๋ยวนัดชิงชนะเลิศเจอกันใหม่
ครับ ครับ
ใครจะแม่นไม่แม่นค่อยว่ากัน
เชียร์
เจอไม่มาแล้ว
นัดชิงเนี่ยผมบอกเลยถ้าผม ทายถูกนะผมจะมาอีกรอบหนึ่งมาประกาศศักดาให้รู้ว่าข้าแม่นจริง
นัดชิงชนะเลิศผมบอกเลยมี2ทีม
ครับ แล้วแต่คุณแล้วกัน
ไม่ฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยต้องได้เข้าชิงทีมหนึ่ง
ครับผม
มันมี3ทีมนึงไงวะทันที
นะ
มาวันนี้ลาไปก่อนนะ
ครับ
เราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
รอบชิงนี้รับรองมีทีเด็ดแน่
แน่นอน
แต่ไม่ใช่สะพานควายนะ
นะ
ใจเย็นนะ
พอแล้วพอ
ครับผม
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นฟินไปเลยไงโอเคทีเด็ด